ค่ะ พายายอุ่นกลับบ้านนั้นนะกำลังขึ้นซาเล้งอยู่นะคะเด้อ
อันเจ้าอันนี้ก็
บักอันนี้ก็พูดแล้วเนาะ
โอ้ยไปเดินรถเนี่ย
อ่ะซาเล้งพาเที่ยวนะคะ
อันนี้ลูกพี่เจ้ามาแล้ว
นั่นซาเล้งมานะ
ก็ แม่ว่าละโม่น้ำเผาได้แม่เลย เอาสมาแล้วก็
เอาเรามาเออแล้ว
นั่งได้เลยเตียนั่งเลย
โอ้อาเปลี่ยนคันแล้วนะคะเปลี่ยนคันแล้วนะ
โอ้
ลักลักลักรถมาซื้ออีกแล้ว
คน
เอาไปว่าถอกันมานั่งในรถปัญญาให้ยายนั่งสบายสบาย มึงไปทำกันเนี่ย
กันนั่นแล้ว
นี่บ่
ยายขึ้นไปเลย
มันได้ขึ้นดีแล้วปะ
ว่าให้กันลงหลายรอบเลย
มันลงดีแล้วแล้วเพิ่นขึ้นมานี่ก็ได้
วางเลยกระตานะ
เดี๋ยวให้เราขึ้นก่อน
ไป
โอ้โห มาน้องพี่อันนี้ก็ไปบัดนี้
ไปไปกลับก่อนเด้อ
อายุมันไม่ได้เจ้าหลงรถใครได้มันวะ
เรียกเขาไทยน้ำตาครับ
<laughs> น่านไปแล้วนะยายอุ่นนะ
โอ้บ่มีขาน้อยเนาะที่ที่ขาน้อยมาเดียว
ฮะไอ้ยัง
ขาน้อยถือ
เจ้าน่ะ หนูมีอยู่หนูไม่ได้เอามา
อันนี้มัน
ไปกลับบ้านกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะแม่ ค่ะได้บุญกันทั่วหน้า <laughs> สาธุค่ะคุณแม่ ค่ะ <laughs> ค่ะ เนาะสวยเนาะคุณแม่เออโอ้ ค่ะ ค่ะ ค่ะตัวตัวตัวสีน้ำเงินนะมันจะหลวมเมนูเย็บตะขอเขาอีก ค่ะ